ส้นทึบสีเหลือง2เส้นขีดขวางด้วยเส้นสีเหลืองแบบนี้คล่อมได้ไหมข้ามได้ไหมแซงได้ไหมเพื่อนๆครับในคอมเมนต์คนต่างจังหวัดกับคนในกรุงเทพเขาทะเลาะกันครับเพื่อนๆครับมันเรียกว่าเกาะเสมือนครับหรือก็เหมือนเกาะกลางถนนนะครับหรือว่ามันเรียกว่าเกาะสีครับเพื่อนๆครับไว้ขีดให้เพื่อนๆรู้ว่าอย่าคล่อมอย่าข้ามอย่าแซงตามกฎหมายเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆทำเพื่อนๆบ้านอยู่ต้นคลิปนะครับเพื่อนๆจะเข้าบ้านทางด้านขวาทำไงครับก็ต้องวิ่งไปก่อนใช่ไหมครับที่นี่บางเลนครับเพื่อนๆครับอีก20 กว่ากิโลคือดอนตูมมันจะไปกลับรถได้ตรง3แยกดอนตูมอีกทีหนึ่งเพื่อนๆไปกลับนู่นไหมไม่เนาะมันจะมีคนบ้าไปกลับไหมไม่มีครับเพื่อนๆครับบอกว่ามีมาสิกระทงตีปากเอา เพื่อนๆครับมาดูข้างหน้านี่เห็นไหมครับ optical speed bar ขีดขีดสั้นๆขาวๆสั้นๆขาวๆทีทีทีนี่ครับเรียกว่า optical speed bar ครับเพื่อนๆครับทันทีที่เพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์นี้สัญญาณนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆระมัดระวังและอยู่ในเลนของตัวเองห้ามคว่ำห้ามข้ามห้ามแซงเด็ดขาดเพราะข้างหน้าจะมีทางเดินข้ามครับเพื่อนๆครับระมัดระวังคนเดินข้ามเพื่อนๆหลุดจากตรงนั้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆครับเห็นรถบรรทุกข้างหน้าผมไหมรถบรรทุกข้างหน้าผมเขาพยายามปิดทางด้านช่องขวาไว้เพื่อไม่ให้เรามองเห็นข้างหน้าและไม่ให้เราแซงพอพ้นขีดนั้นมาปุ๊บเห็นไหมครับเขาเอาล้อซ้ายไปชิดขอบทางทางด้านซ้ายเพื่อให้เปิดช่องให้เราสามารถมองเห็นได้ถ้ามันปลอดภัยเราก็แซงไปครับเพื่อนๆครับอ้าวคราวนี้เห็นไหมครับเขาเอาล้อขวามาปิดแล้วครับเขาปิดแล้วอย่าแซงนะครับแซงไปครับโอ้ยกระโถนอยากจะตีหน้าจริงๆครับมันคือคอสะพานครับเพื่อนๆครับเขาห้ามแซงเขาปิดไว้เพราะว่าเขาห้ามแซงแซงได้เขาจะเปิดให้เรามองเห็นช่องแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยแซงไปถ้ามันปลอดภัยครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับแซงได้ไม่ตายตำรวจไม่จับแต่ถ้าแซงข้ามไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับไปเฉี่ยวไปชนกับรถฝั่งตรงข้ามรับผิดชอบตัวเองตามเส้นที่ตีไว้บนถนนครับเพื่อนๆครับดูแลชีวิตตัวเองดูแลชีวิตเพื่อนรอบข้างดูแลคนที่เดินทางไปด้วยกันครับสวัสดีครับ